มาจัง
อื
ไอ้ทีพวกนี้
ม บ้าตอนนี้แม่
ขาวจากภาค
เล็กมาดูเล็ก
ขาวจากภาคเลยดอกดี ขัดสันมาตะกุ้งล้วนๆเลย แค่หลังเดียวก็สุดยอดแล้ว
อื มคักเถอะเนาะบ้านนี้เนาะ แม่เข่ามา
ตามไปด้วย
ไว้
แจ๋วเลยวะ เดี๋ยวจะตุ่มไปลงก่อนตุ่มไปลงก่อน
พี่น้อง กุ้งมื้อนี้ บ่ต้องว่าเป็นถ้วยครับเป็นหม้อเลย
เอาแบบขัดสันเนาะ
อื
อ้าว
มเข้าคักเข้าคักเข้าแน่
เข้าคัก
เข้าคักเข้าแน่คัก
ตามไปด้วย
โอ้ย
บดา
มีติดปลาโหลดติดปู
ที่ทอดปลาโลด
แต่ว่ากุ้งนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง กุ้งนี่โอ้มีแต่ตัวงามๆ
ฐาน ยังว่าไปถึงมองกันยังว่า ขนาดแค่
คลองเทิงเลยแม่นบ่
เออนะเพียง
คลองเทิงฝายเฮาขึ้นไปพูนฝายน้อยนั่นนะขึ้นไปเทิงข้างบนเลย
เออมันขาด ต่อมันจะไปมันจะไปกวนไฟอันนั่นแหละกวนไฟ
มันจะไปฝายใหญ่บ่
เออ
ฝายถนนฝั่งพุ่นน่ะนะ
ไฟไอ้ เออ
เออ
ขนาดไอ้หน้าว่านแหเนาะห้าวสุดห้าวเอาอันเอาแหกลับมา
ติดติดกุ้งติ
กินกูโอ้กูกินกูก่อนเพิ่นว่านั่นล่ะ
เอ อแต่ละอัน ครับ
จางเกิง
ครับครับครับ อื
วันนี้มาพร้อมกับความหมานเลย
ม หมานแห้ง
สดๆเลยนะจ๊ะเนี่ย
หมานแห้งหมานแห้ง
โอ้ย เจอเขากี้เข้าไปหนาวเลย
มันกินข้าวจี
เขากี้กับห้ำนี่ขาวจั่วเลย
โอ้ย
หน้ามันขาวกุ้งก็เลยตัวใสดี
สะอาดเนาะ
เออ กินข้าวกินแน่ดอก
อืมกุ้งมาคักแท้ อืม
บ่ติดลังเดียว
ไม่เฮ็ดใส่ถุงน้อยๆกระเปาะกระเปาะไปขายนี่
อืม
ได้เป็นร้อยหมดเลยนี่
เบิ่งเนี่ยคือหน่อย
โอ้หมาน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 คัก
หน่อยกันนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบหลัง ก็ติดหลังเดียว
อืม
หลังอันอันนั้นมันติด
ตายบ่นั่น
ต้นโขกมันไอ้
บ่ตาย
ขี้สนิมมันจับก็เลย ติด เชื่อได้ครับนี่ก็ว่าดีใจเลย
อืม
เฮ้
กัปตัน
ได้กีฬาจุ่มมาแล้ว จุ่มหูแล้วไปเกียกอยู่ใส่มันไปเกียกอยู่ทางคุณล่ะ จุ่มไรขามันอาบน้ำ ว่าติดหลังเดียวนี่หลังนี้
หมานแห้ง
ล่างออก
หมานแห้ง
เอ้า มันมาได้ใส่คุณ
อ้วน อ้วนไปน้ำบ่นี่
ไปแล้วเนาะ
โอ้คักคักคัก
อืม
แล้วก็แปลงมาแยกอันนี้
ตากก่อนยำแรงทำงานใหม่มึง
แยกหอยแยกกุ้งก่อน
ที่ใดคลิปมันจะแก่
กัปตันไปทางไหน อ้วน อ้วนไปหากุ้งมาติ ครับสวัสดีครับทุกคน มาเบิ่งเสานี่กุ้งครับผมจุ่มสายล่า กุ้งมุ่งสูงสายล่านะครับผม มุ่ง
ตะพัดซื้อมากกับมีเที่ยวนี่ละได้
หมานแห้งพี่น้องตะพัดซื้อมามีเถี่ยวนี่เหรอได้ดีครับ พี่น้อง มาเบิ่งกัน
ว่าเราให้รางวัล
เบิ่งพี่น้อง ปาด
มึงให้กูก็ลายเด้ดิ
อันนี้มันสิหนีตายป่ะนี่
บอกเออเอาแค่นี้ไว้
เดี๋ยวต้องไปแยกสโลบุญเนาะ
เอาบอกห้อยหน่อยออกกันเด้อน่ะ เดี๋ยวเอาแต่บอกห้อยหน่อยออกมันก็จะจะพูดกูดูอะไรที่ ไว้
ปาด
รางวัล ลุย
ปาดพี่น้อง กุ้งแท้ๆเลยพี่น้อง กุ้งคักกุ้งแน่ กุ้งอีหลีเหรอ กุ้งคักคัก ปาด มีแต่โตงามๆเลยพี่น้องบ่ตายจักโตพี่น้องว่า ออมสิน ติดคักติดแน่แท้ มันไม่ใช่น้อยๆเด้นี่ โอ้โห กุ้งสวยๆบ่มีตายพ่อโต โอ้ยแม่เอ้ย มาดูที่เนี่ยอ่อนซ่อนบ่เคยเห็นมันถึกหลายปานนี้
โอ้ติดอะไรนี่คักแท้
นี่ตุ้มมุ้งมันนั่นไงแม่
โอ้โห มันได้เหยื่อดีดิ
แต่ละ แต่ละนั่นโอ้ยกินมันกินข้าวจี่
อือหือ
มันจี่ข้าวใส่ โอ้ติดคักติดแหน่บางตัวสวยๆหมดเลยนี่
กุ้งเต้น
เนี่ย บ่มีตายเพราะโตเลยแม่ กุ้งทั้งนั้นเลยเนี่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 ย
เข้าดีทั้งตัวนี้ ทีหลังเองเนาะ
โอ้สิบลังเลยแม่ แต่ว่าทุกทีอ่ะเข้านิดเดียวก็ว่าได้ เข้า โอ้เยอะไหม เยอะแยะเลยไหมลูก เยอะแยะ กุ้ง อันนี้กุ้ง นี่มันเดิน อืมมันเดิน นี่มันเดิน อุ้ยนู่นนู่นมันกระโดดนู่นกระโดดอยู่ขานั่นนู่นโอ้โหมันจะไปไหนเนี่ย อ่ามาเข้ามาในกระแป๋งเลย แป๋งเลยชี อ่าเข้ามาในกระแป๋งเลย เนี่ยกุ้งเนี่ยกุ้ง โอ้โห ว้าวไหมลูก ว้าวว้าวไหม อ๋อ นี่เห็นบอลนี่ หอยก็เยอะ นี่ ตาต้องจับเบาๆลูบๆเอาตะหนวดมันน่ะพี่น้อง โอ้โหบ่แม่นหน่อยๆเด้ บ่หน่อยพ่อเทีย กุ้งเยอะเลย ว้าวไหมไอติม ว้าวไหมลูก ว้าวไหม วันนี้ว้าวมาก ว้าวว้าวว้าวเลย อืม อืม ป้ามาดูท่านนี่ได้เป็นกิโลนึงเลย
โอ้
ไม่ใช่น้อยๆเดี๋ยวนี้ ดูสิเนี่ย ทั้งนั้นเลยอ่ะ
กุ้ง กุ้ง
ว้าวเลยอ่ะไอติมอ่ะไอติมว้าวไหมลูก โอ้เนาะ เยอะแยะไหม
อ่ะไปไปเปลี่ยนผ้าก่อนอาบน้ำ
มันกินข้าวจี่เลยป้าเนี่ย
ไปไปไปก่อนไปก่อน ไปอาบน้ำก่อนไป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 
เลียนมาเบิ่งกุ้งกับตาก่อนโอ้ยเนาะ